ล้งตอนสองลองฟังใบเป็นแนวใดล้วงฟังไใบก่อนเดือดทานลำประวัติและตำนานบ้านหัวคำพวมสี่จรขั้นตอนนี้าเพียงจังเชิญฟังบัน महिमा <coughs> เออหันมาฟังทางนี้คววมพอดีกำลังมวลขอเชิญชวนพี่น้นนองฟังลองหลอกตอก่อนขั้นตอนสองกำลังขอนบันบอลในตำนานบ้านหอคคำแต่เดิมดาเพิ่นว่ามาแนวนี้ตามตำานาได้เขียนสี่พงสาวดานคอยได้อ่าน อาณาจักรลานสร้างตรงคมตาฝังของอนณาจักรลานสร้างเดิ้อพี่น้องอยู่เขตทินแดนไกเขามีภัยทางการเมืองได้แย่งสิ่งมีเหลืองเคยอุงเฮืองเต่ปางคังรัตสมัยพระเจ้าสุริยวงศายังอยู่ปกครองหมู่ไพ่ฝ่าประชาเชื้อ สุมเย็นบัดนี้นอกคือจะมีเข็นไห้อันตรายเข้ามาพาพระองค์ดับชีวาสเสด็จสวรนคตเดียวหเลยหอนไปทั่วเมืองความ,มักไงนี่แล้วทำไม่เกิดเรื่องเครื่องคิดไวปในใจ บังไฟตนเปิล่าชาเมนพญาเมืองจัเทาจังวันในข้าวนั้นพระราชธิดาเจ้าสุมังค้าลาเห็นแนวสิเกิดขึ้นเป็นไพ่หอนแก้ตัวเลยโบมว่าเมาซาลานาครไปไวไว้ลบหนีไก่ละเทือนี่นาำท้งหัทําทำหอน เลยไปจอดพักยังหวังขอเพ่งบาลามีน้ำเจ้าราชคู่หลวงโพนสมิกผู้เป็นเทลาเจ้าดอกอยู่ในสมัยนั้นพนางเอ๋ยเจ้าทั้งมีขั้นพร้อมเป็นยังน้อคือเฝ้าฟังบห่ห่วงหลังบห่ห่วงหนาจังมา นั่งสุมั่งคลาบกะจังเว้าเผยต่อผู้เป็นสมพระองค์เอ้ยเดี๋ยวนี้มีไพยหอนชาวเมืองได้ปั่นควนเลยหันเหหอพี่มาขอสนอกเพิ่งบุญเนยคู่เจ้ากะรับรูเลยจัดเราบริวารทั้งทหารและเสนายากงอมให้เตรียมใบ พาพนางไปละข้าวนี่ลบหนีไก่ไปทางลมฝากเวียงจันฟังพุนโลงใได้ทักเศร้าผู้ทรงงอหัอคำพุ่นละเจ้าประวัติเราเขียนมาเขตบริคันได้ว่ากันแต่ข้าวนั้นโดยได้คันอาสาสร้างบริวานขันพร้อมพมเน่าปลุกหอห้องหอคำ ให้พระนางได้พักยังสมัยนั้นตั้งแต่นั้นเลยได้ตั้งซื้อบ้านหอคำนาครจนมาถึงปัจจุบันจื่อจำเอาเดิอทานเป็นตำนานลานสร้างพงสาวดานตั้งแต่เก่าเอามาเล่าให้พี่น้องขันฟังเดว สซห,หอคำบนนี้นั้นได้เปลี่ยนสื่อใหม่ไปตามกันจังเอื้นขานว่าผู้หอผู้หงได้ว่ากันทุกวันนี่เม่นเมียหนาที่สิขวางขันแต่ว่าความสัมพันธ์ไทกบเล่ายัยางมันแกนบุญลุ่มฝากเสียงลํำฝากเสียงแคนเทนหัวใจพี่น้องสองคัแต่ฟังคง บ้านสงอหอคำกระยูเรียบสุงเรียบสุงเป็นเสือสาดเล่าเวียงฟังสำเนียงเสียงจ่าหลดมวนหูบาดย้ำเบาเลยขอเชิญสุมเจ้าไทยหัวทุกทุก,ท,กทานมาเที่ยวเมืองบึงกันบ้านหอคำมองนี้ยินดีต้อนรับสุขคนทั้งอาหารการกินก็มากล้น ชีวิตคนริมคลองทั้งใส่มองทั้งหาปลาประศิตกรรมทำหน้าหลจังว่าเหลียวไปทางรำหินเตผู้เป็นงานงานทิวทัดเขาลอ่อด้านงามหายใกล้กันจังขอเชิญท,ทุกทุกท่านมาเที่ยวบงประเพนีฮีดสิบสองเฮามี แต่โบราณเลยสืบทานมานานลำแข่งเหงื่อยาวทั้งสองรมดิมนนาทีสองฝากฟังฟังเสียงผูกแต่ไลดังไหลเลือไฟลองแม่นำ้ำคนสีนเนนอังอ่อมื่อนี้เด้อคนมาหลายกระดอได้จดจ่อรอวัน สิ่งมหัศจรรย์สิเกิดมา,นา,นามึ้นเนือน้ำเพื่อไฟงามกระไลลิลต่างลำคลองทั้งสองฝั่งยังเก่าหูเสียงดังบัดบังไฟพญานาจจนจักน้ำลอยสูนผาออกพันศานีนาเชิญมาพบประสบกันงกเป็นบันสำคัญดอกหนึ่งปี ดอกมีคังยังมีการทำบุญพร้อมส้ากกุศลบ่อใดขาดตักบาทเทโวโลหนะดอกพี่น้องทางดันศาสนาสืบสตาเมนาน้ำก็ถือเป็นเหตุประเพณีของชุมชนคนหิมโคมได้สรรืบสันมานานเทพอเม่ผ้าทำใบมุนมังแต่เก่าก่อน ให้มูห้องคิดอาวอนเดอลูกหลานพีน่น้องสาวบบ่ให้หายจังขอเชิญน้องอายพ่อแม่ตายายมากินข้าวง่ายนำ่กันบบดคำลงเลี้ยงคอยลุ่มไหวไอย,อยเหนียวนี้เอาเข็นออกมา เป็นธรรมนองหลายหนูผู้ประโท้เจ้าจาวันไหลเอาละหอดบันทายสิขอต่าลาลุงสิขอปงเสียงลำใบแต่พอเพียงนี้สวัสดีขอละทานอาวาสานใบนี้ก่อนเนบุญอุ่มเด้อเป็นผู้ลองบุญ เดิเป็นผู้ลองทํานองเดิมเข้าเฮาทานให้เจื่อจําหัวคําบานให้แบะชมลมวอยวอย